สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าคำใสกกอกนะครับ ทุกท่านนะครับ เข้ามาชมนะครับ ชมช่องป้าคำใสกกอกนะครับ ให้สาระเรื่องจริงนะครับ เรื่องจริงทุกเรื่องทุกไลฟ์นะครับ สดสดนะ ครับ
พอแล้วมันจะง่วงนอนแล้วก็นอนเลย
ครับ ขณะนี้ก็ถ่ายทอดสดนะครับ หันกล้องไปทางบ้านคุณลุงนะครับ ช่วงนี้ก็
มันก็
ครับ ขณะนี้ก็เข้าติดตามนะครับ 15 ท่านนะครับ 15 ท่าน ก็อันนี้คุณออนภานะครับ คุณออนภา เนี่ยเนาะ คุณออนภา คุณออนภา ชะ จะเขินลำนะครับ ยายลองหมุนหมุนหมุน <laughs> อ้าว เออ ยายลองหมุนหมุนหมุน มองเห็นยายลองอยู่เนาะ มืดปานนี้ก็ได้ อันนี้ก็
ดังทำไม
เน็ตดูไม่ได้หมุน จ้า โอเค
ออมสินมานี่
อันนี้ก็
อย่าออกไปถนน
ลุงทานข้าวยังคะ
ออมสิน ออมสินมานี่
ครับ ทานแล้วครับ คุณจัญญานะครับ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ออมสินมานี่
กับตำบักหุ่งนะครับ ตำบักหุ่งใส่มะละกอ แล้วก็
ไม่ได้ซื้ออะไรเลย
ไม่รู้อะไรบ้างนะครับ นี่เพิ่งอิ่มไปยังไม่เก็บเลยนะครับ ข้าวปุ้นนะครับ
ไม่ได้
อันนี้ก็สับปะรดนะครับ ยังไม่ปาดเปลือกออกนะครับ นะครับ กินแล้วนะครับ ขอบคุณครับ
ลองดูดิ
อันนี้ก็ ครับ ก็อันนี้ก็ อันนี้ก็ 10 นะครับ ลุง เนี่ยนะครับ
ไม่รู้
เดี๋ยวนะครับ เอาโทรศัพท์เสียบไม้ปิ้งก่อนนะครับ เสียบไม้ปิ้งไก่ก่อนนะครับ เพราะว่ามัน เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะครับ ถ้าอยากดูยายจำลอง กำลังจะ
ไม่อยากพูดกับมัน เออ ไม่อยากพูดกับมันแหละ
อ้าว ขณะนี้ก็เอาโทรศัพท์เสียบไม้ปิ้งไก่เรียบร้อยนั่นแหละนะครับ
นี่แหละ ไปกลับบ้านไป หนูชื่อเด็กชายออมสิน เด็กชายออมสินครับ หนูชื่อออมสินครับ
เฮ้ย หัวมันพะลุดไปใส่
จำได้
โอ้ย ไปนั่นเลยนะน้อง
อืม
อยู่เวนหน้ากองยืนมองภาพถ่าย
มันพ่อฟื้น อารมณ์ดี
พี่มองหาเธอร้องไห้ อ้าว อยู่ไสวะ งูมันวะ ครับ อันนี้ก็ช่องป้าคำใสกกอกนะครับ อย่าลืมนะครับ เข้ามาชมมาดูช่องป้าคำใสกกอกนะครับ ขณะนี้กำลังถ่ายทอดสดนะครับ ไปทางบ้านคุณลุงก่อนนะครับ มีใครเนาะ สองตัว โอ้ สองคนนะครับ สองคนนะครับ นั่งโอดปวดเอ็ดเป็ดอยู่ตรงนั้นเนาะนะครับ ปาล์มไปเบิ่งบ่นะครับ ไม่ต้องไปเบิ่งนะครับ เดี๋ยวเขาจะเดินมาเองนะครับ ไม่อย่างน้อเนี่ย
รูทีน รูทีนเซ็ต
อันนี้ก็ฝั่งโน้นใครชุมนุมกันคะ แม่ผู้ใหญ่กับคุณชิมนชนิวนะครับ พูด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 แรงเดี๋ยวเขาจะได้ยิน ฮ่าฮ่าคุณเสือเป็นอะไรคะ นั่งเศร้า
ง่วงนอน
จังง่วงนอนกำลังง่วงนอนทั้งแล้วก็แอนไม่อยู่ด้วยวันนี้ ไม่ได้ยินเสียงแอนนะครับ ธรรมดาเสียงยังไม่หยุดนะครับถึงเวลา2 ทุ่ม 3 ทุ่มนะครับ <laughs>
มานี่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 
ยังไม่ได้ดูเลยวันนี้ไปเก็บบ้านกวาดบ้านให้เขา
มานี่มาหาพ่อแล้วนะ ออมสินมานี่
ตอนนี้ก็นะครับกำลังถ่ายทอด
ออมสิน
อยู่สาม
มานี่
สดจากช่องป้าคำใสกกอก
แยกนั่นแหละ ลุงสมรจะไปนอน
นะครับช่วงนี้นะครับ
ออมสินมานี่
อย่าลืมเข้าติดตามนะครับ
มานี่มานี่
จ้า
ช่องป้าคำใสกกอกนะ
คุณหมอน
มานี่มานี่
ครับ ช่วงนี้ก็ไลฟ์สดเวลาตอนนี้ก็
มานี่มานี่
เออกลับมา
07 โอ้บ่แม่นเนาะ
แล้วมาเมื่อวานนี้
มามา ลงไป
3 ทุ่มกึ่งนะโอ้ดึกแล้วเนาะครับเนาะ ไม่เป็นไรนะคนนอนหมดยิ่งดีนะครับ
เหนื่อยมากวันนี้นะเห็นนักข่าววุ่นวายตั้งแต่เช้า
ตอนไลฟ์สดนะครับ ได้คุยกับน้องแอนแล้วค่ะครับ
แต่ก็ เขาก็ไม่ได้เขาก็ เฉยๆป้าก็เฉย
น้องแอนถึงบ้านหรือยังเนาะนะครับ เดี๋ยวนี้กำลังถ่ายดูถ่ายทอดสดป้าคำใสกกอกอยู่บ่เนี่ย ไม่น้อยเนาะนี่เนาะ กดถือกบ่บุอันนี้ก็ได้ คือบ่เห็นมันขึ้น
จ้าจ้า เดี๋ยวจะไปดูคลิปก่อน ว่ามันพูดยังไง จะดูด้วยกันนี่แหละจ้า
เลยเดี๋ยวนี้
จ้าออนสลัน
โอ้เป็นไง
โอ้เด็กน้อยนี่กำลังเรื่องหยอกกันแล้วนี่กินแล้วบ่เข้าสู้ นะมานี่
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MU9 Channel นะครับ
โอ้
สวัสดีพี่ FC ทุกท่านนะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด
ยายอิ่ม
Subscribe MU9 ด้วยนะครับ ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งครับ ภาพและเสียงชัดเจนไหมครับคอมเมนต์เข้ามาหน่อยนะครับภาพและเสียงชัดเจนไหม อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ วันนี้มีประเด็นสำคัญเลยนะครับห้ามพลาดนะครับห้ามพลาดเลยนะครับ ซึ่งที่เอ็นได้ทำคลิปก่อนหน้านี้ไปนะครับ ได้ทำคลิปประกาศตามหาบุคคลท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งได้มาคอมเมนต์ในหลายๆช่องของสายลุงพลนะครับ
หลบหลบหลบกลัวกลัวกลัวมานี่มามานี่
พิมพ์บอกว่า
ออมสินมานี่
เอาบ่ทันเอาไปบ่อันนี้
คอมเมนต์แล้วก็ทิ้ง
โอ้
ออมสิน
เบอร์โทรไป แต่ไม่มีใครกล้าโทรหานะครับ
ออมสินมานี่แล้วแล้วกลัวกลัวกลัวหมาตัวใหญ่เร็วเร็วเร็ว
ไม่มีใครกล้าโทรหา
หมาตัวใหญ่หมาตัวใหญ่
ซึ่งล่าสุดนะครับ
หมาตัวใหญ่หมาตัวใหญ่กลัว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 
เอ็มได้ติดต่อไปแล้วนะครับ เอ็มได้ติดต่อไปหาพี่คนคนหนึ่งครับจะไม่ขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับ ไม่ขอคือว่า เป็นผู้ชายนะครับพี่คนนี้เป็นผู้ชายที่เอ็มได้ติดต่อไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรียกพี่ว่าพี่เอแล้วกันเรียกชื่อ
ตาจะปิด
นามสมมุตินะครับว่าพี่เอนะครับซึ่งเอ็มได้โทรหาเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับ
ตาจะปิดแล้ว ง่วง
ก็ได้รับข้อมูลอะไรบางอย่างมาครับสำคัญมากนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูล
นบ คุณนพเก้าสอนสุภาพพี่เสือเหนื่อย
เป็นข้อมูลสำหรับ
กะการ
เอ็มแล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปเล่าให้ลุงฟังนะครับ
<laughs> เหนื่อยกะการลงไลค่ะพ่อฟื้นจ้า
ลุงเห็นนะครับว่าทำงาน สิ่งที่เชื่อใจกันมานะครับเป็นเพื่อนกัน
ไม่เป็นไรนะครับพักผ่อนหน่อย
ก็ค่อนข้างที่จะสำคัญมากนะครับ
ยังอยู่อีกนานนะครับยังอยู่อีกนานพรุ่งนี้ขึ้นก็ได้นะครับ
เอ็มจะขอเล่าเลยแล้วกันนะครับ หลังจากได้โทรหาพี่เอนะครับพี่
อันนี้คุณไพ
ของ กรุงเทพนะครับ
คุณเนี่ยน้อนี่
ซึ่งทำงาน ขับรถรับจ้างนะครับรับจ้างแต่ไม่บอ
คุณ ปีเซนนอนนะครับ
บริษัทไหนนะครับ พี่เอก็ทำงานขับรถรับจ้าง
1689 นะครับสวัสดีครับป้าคำไฉ
วันหนึ่งครับวันหนึ่ง
จ้าสวัสดีจ้าค
ไปกลับบ้านกลับบ้านไป
รับลูกค้าคนหนึ่งนะครับ
ุณพิรินะครับคุณพิริ
กลับบ้านกลับบ้าน
ลูกค้าคนหนึ่งก็ได้พูดคุยกัน
ดึกแล้วดึกแล้วง่วงแล้ว
FC ลุงพลนะครับพูดไปพูดมาพี่นะครับเป็น FC ลุงพล 100% นะครับเท่าที่
มันเหลืองแล้วพ่อขึ้นใหม่โลด
คุณพิรินะครับ
คุยกับเอ็มนะครับ ก็คุยเรื่องของลุงพลนะครับ
โอ้
พูดไปพูดมา ก็รู้สึกว่า จะอยู่ฝ่ายตรงข้ามนะครับ ของลุงพลนะครับ คือว่าพูดแบบ ปักปั๊มลุงนะครับแบบว่าสื่อออกไปเลยนะครับ แต่เอ็มขออนุญาตพูดนะครับบอกว่า ลุงเป็นคนทำน้องนะครับ ลุงเป็นคนทำน้องสำหรับ ลูกค้านะครับคนนี้ที่ขึ้นรถบอกว่าลุงเป็นคนทำน้อง เป็นคนพาน้องขึ้นเขาแล้วเกิดพลาด น้องเสียนะครับก็จะประมาณนี้จะไม่ขอพูดเยอะนะครับ
โอ้ป่านมันเห็น
ก็เอาเป็นว่า พูด อยู่ตรงข้ามลุงพลนะครับฝ่ายตรงข้ามลุงพล
บ้าน ดึกแล้ว
ก็ซึ่งลูกค้าคนนี้นะครับ เป็นแฟน ของยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งนะครับ ที่อยู่บ้านกกอกนะครับ ซึ่งในระหว่างที่กำลังขับรถอยู่ ก็ได้โทรหาแฟนคนนั้น
อันนี้ก็คุณสุวรรณีนะครับ
ที่เป็นยูทูบเบอร์อยู่บ้านกกอก
ผสมสีนะครับเอาไปเลยหัวใจบวกบวก
แล้วก็เปิด
นะครับขอบคุณนะครับคุณสุพันนีนะครับขณะนี้ก็กำลังชมไลฟ์สดนะครับ
วิดีโอคอลนะเปิดกล้องภาษาบ้านเราเปิดกล้องให้คุยกันนะครับ
ช่องป้าคำใช้กกอกนะครับช่วงนี้ก็เวลา
ซึ่ง ก็ได้คุยกันสักระยะหนึ่งไม่นานครับคุยกันสักพักก็ปิดกล้องนะครับ
21 นาฬิกากึ่งนะครับชมไปเรื่อยๆนะครับอีกหน่อยก็
ก็ถือว่าอันตรายนะครับ ยูทูบเบอร์ที่ฝังตัวอยู่บ้านกก กอกมานานนะครับคนนี้เป็นผู้หญิงนะครับ เป็นผู้หญิงเอ็มจะไม่ขออนุญาตเอ่ยชื่อช่องนะครับ แล้วก็เอ่ยชื่อนะครับ
ผู้หญิงไม่ต้องกลัวหรอก
ก็ขอความกรุณานะครับถ้าจะคอมเมนต์ก็ คิดวิเคราะห์กันก่อนครับ ถ้าจะคอมเมนต์มาใต้คลิปแต่เอ็มรู้ข้อมูลแล้ว เอ็มจะ ดูอย่างไม่คลาดสายตาเลยนะครับ จะจดจ้องดูพฤติกรรมของผู้หญิงคนนี้นะครับ เพราะเอ็มก็ได้รับข้อมูลมาจากพี่เอนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเชื่อถือได้หรือไม่ได้ แต่เอ็มก็จะเก็บมาเป็นข้อมูลสำหรับเอ็มแล้วก็จะไปเล่าให้ลุงฟังนะครับ เพื่อที่จะป้องกันตัว เพื่อที่จะเอาไว้เป็นข้อมูลเหมือนกันนะครับ ไว้ ป้องกันตัวเผื่อจะพลาดอะไรบางอย่างครับลุงไม่ผิดอยู่แล้วนะครับลุงไม่ผิดอยู่แล้วเผื่อจะเอาข้อมูล อะไรบางอย่างไปให้กับฝ่ายตรงข้ามหรือว่าเอาของไม่ดีมาไว้บ้านนะครับ ก็ถือว่าอันตรายนะเป็นคนใกล้ตัวนะครับ คนใกล้ตัวลุง คนที่อยู่กกอกเป็นยูทูบเบอร์บ้านกกอกเอ็มถือว่าเป็นคนใกล้ตัวลุงทุกคนนะครับ เพราะว่าเวลาที่ไปถ่ายทำไปอะไรจะเข้าติดตัวลุงได้ทุกคนนะครับ ลุงเป็นคนไม่ถือตัวนะครับ ไม่มียูทูบเบอร์คนสนิทนะครับ ทุกๆคนสามารถ เข้าถึงตัวลุงได้นะครับเดี๋ยวต่อนะครับ เดี๋ยวเล่าต่อ หลังจากที่ เปิดกล้อง คุย กับยูทูบเบอร์ผู้หญิงท่านนี้นะครับ ได้คุยที่ คุยบนรถนะครับ ตอนนี้คุยบนรถอยู่ เปิดวิดีโอคอลโทรหาคนที่อยู่กกอก ก็ขอพูดประมาณว่าขอบคุณนะที่ติดตาม ก็เป็น FC อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ผู้หญิงคนที่เป็นแฟนนะครับ แฟนของผู้หญิงที่เป็นยูทูบเบอร์นะครับ แฟนของผู้หญิงที่เป็นยูทูบเบอร์ก็ พูดปรักปำลุงใส่ร้ายลุงเต็มที่เลยครับ
โอ้ รู้แล้วรู้แล้ว
เสียดายนะครับที่เขาไม่ได้อัดเสียงไว้นะครับ
เต็มร้อย
เสียดายที่พี่เอไม่ได้อัดเสียงไว้แต่ รถพี่เอมีกล้องอยู่นะครับ เดี๋ยวพี่เอ จะหาข้อมูลมาแล้วก็มาส่งให้เอ็มนะครับ จะหาข้อมูลมา กล้องที่บันทึกเวลากล้องไหนบันทึกไป
มันหยังคือหนอนอมวัดมาเฮ็ดให้หยังอะหนอนอมอยู่เนี่ย
มันจะบันทึกเสียงไว้ด้วยนะครับ กล้องที่บันทึกภาพ เคลื่อนไหวนะ ก็ผ่านมาประมาณเกือบ2 เดือนแล้วนะครับ
หนอนอมก็น่าเป็นคน
ก็พี่เขาก็พยายามติดต่อหลายๆช่องแต่ไม่มีใครโทรกลับเลยนะครับพี่เขาก็ด้วยความเป็นห่วงลุงนะครับ เมื่อกี้ยังโทรมาอีกนะโทรมาอีกรอบนึง ด้วยความเป็นห่วงลุงนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ฟังหูไว้หูนะครับฟังหูไว้หูไม่เสียหายนะครับเอ็มก็ไม่ได้เปิดเผยอะไรมากมาย ก็เก็บมาเป็นข้อมูลสำหรับตัวเอง แล้วก็จะไปเล่าให้ลุงฟัง ส่วนความลับอะไรทุกอย่าง ไม่มีหลุดออกจากปากเอ็มแน่นอน1,000,000%จ่าเอ็ม1,000,000%กับลุงพลนะครับ บอกเลย นี่เดี๋ยวเอ็มจะไปเล่าให้ลุงพลฟังนะครับ ให้ลุงระวังตัวไว้สำหรับผู้หญิงคนนี้นะครับ อันตราย มากนะครับ อันตรายมาก ไม่รู้ว่าอยู่มานานนะครับ คนคนนี้อยู่มานาน ซึ่งคาดว่าพี่ FC คงรู้จักกันดีนะครับ สำหรับ สายลับเอ็มพูดเลยว่าเป็นสายลับนะครับ เพราะว่า ฟังลักษณะการพูดแล้ว ได้ข้อมูลน่าจะได้ข้อมูลไปเยอะมากพอสมควรนะครับ ข้อมูล ปกติลุงก็ไม่มีความลับอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเขาจะเอาข้อมูลไปให้อีกฝั่งนึง เอาไปขายให้อีกฝั่งนึงหรือว่า ใส่ร้ายป้ายสี ลุงหาของสิ่งที่ผิดกฎหมายมาไว้ที่บ้านลุง อะไรประมาณนี้นะครับเอ็มก็จะเป็นหูเป็นตาอีกทางหนึ่งนะครับ
ก็เอาคลิปยาคำใส่รัก ยังมีกลับเลยคะ
ก็ฝากให้ PFC
เอาโลด
เก่งมากๆนะคะศูนย์
เอาจนนอนนะ แล้วก็ไปเอาอันนั้นเย็นๆมาไว้ด้วย <laughs> จากบ่อเนื้อเย็นๆนะ
ของเพิ่นน่ะผ่านแล้วได้เนาะ
ผ่านเถอะ
ผ่านอันโฆษณารายได้แล้วได้เนาะ
ผ่านแล้วจ้า
จ้างรายได้
ลืมแล้วนะคะว่าช่องทั้งทีมันช่วยเมื่อกี้
นี่ว่าจะมาเอาคลิปแม่นะ
ไม่กลับเหรอคะคงหัวเราะให้เลยนะคะจ้าขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ตื่นเลยอยากนอนอยากนอน
ยังไม่กลับจ้า
มันจะเข้าอันนี้ใช่ป่ะนั่นโฆษณานะ
พฤติกรรมหน่อยนะครับ เอ็มไม่ได้เจาะจงถึงใคร
บอก
มันเข้ามันก็
นะครับไม่ได้เจาะจงถึงใคร
ไม่แต่ว่าเหรอ
เหลือง
แค่บอกว่าเป็นยูทูบเบอร์ผู้หญิงอยู่ที่บ้านกกอกนะครับ อันนี้ไม่ได้เจาะจงถึงใคร ก็ช่วยกันเป็นหูเป็นตานะครับเอ็มก็จะพยายามดูพฤติกรรมของผู้หญิงคนนี้นะครับ ถ้า มันไม่คือไม่ควร เอ็มชนแน่เอ็มบอกถ้าไม่คือไม่ควรชนแน่นอน เดี๋ยวเล่าให้ลุงฟังนะครับ แต่ว่าลุงเอาไว้นะครับ ก็เดี๋ยวจะเล่าให้ทนายแล้วก็ทีมงาน งานมาจากทีมงานดูนะ ก็จะประมาณนี้นะครับประมาณนี้ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่เอนะครับ
แบตหมดแล้วพ่อเอ้ย
ถ้ามีข้อมูลอะไรก็ส่งมาให้นะครับ
ชาร์จแบตดีกว่า แบตหมดแล้ว
ก็ได้เบอร์กันไว้แล้ว
โอ้ย
ถึงไม่มีข้อมูลก็โทรมา
แม่ง่วงมากเลย
FC นะครับ แล้วก็
แม่ง่วงก็พักก่อนเด้อแม่เด้อ
ข้อมูลหรือว่า
แม่ง่วงแม่ก็พักก่อน
ติดต่อเอ็มหรือว่า
เวลาพักผ่อนอยู่ที่หลุมฝังศพ
พัดลมก็เอาเลยเด้อพัดลมน่ะ
เอ็มจะ เป็นสะพานเชื่อมให้ระหว่างพี่ FC กับลุงพลนะครับ อันไหนข้อมูลไหนที่สำคัญนะครับ
สายไฟเอาตรงไหนล่ะคะคุณแม่ขาไม่มีสายไฟเด้อ
เผยชื่อแน่นอนนะครับ
ทำห้องแบบไหนไม่มีห้องปลั๊กไฟสักห้อง ไม่เข้าใจ
จะคุยแล้วก็
พอนะเสียบให้รถเดี๋ยวกลับไปก่อน
นี่พ่อ พ่อ หมายถึงว่าหนูมองดูไม่มีปลั๊กไฟในห้องแทบทุกห้อง
ทำเอง
แล้วทำไมไม่เดินปลั๊กไฟในห้องอ่ะ
ไม่ยอมเดิน
โอ้ย แล้วตัวเองจะใช้แบบไหนก็บอกคิดแน่นอนพ่อเอ้ย
เสียบปลั๊กเอา
เดี๋ยวปลั๊กแล้วมันพ่วงไปพ่วงมามันอันตราย
เป็นตาช่วยกันนะครับเป็นห่วงลุงมากนะครับเป็นห่วงลุงมาก
สวัสดี2 ล้านดวงใจด้วยจ้ะ ดูหน้าบ้านลุงนะคะ นักข่าวก็อยู่ฝั่งนู้นนะคะ
ไหนนะครับ
หุ่นจอที่หุ่นสองขั้นสามขั้นเนาะ
โอ้ไม่เป็นไรเราเขามาอยู่เป็นเพื่อนเรา โอ้ดีนี่บ้านกกอกจะได้คึกคืนขึ้นอีก
ปอกคือปอกเป็นแบบมาต้องแคะเลยเนาะ <laughs> ปอกกินได้เลย <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ เนื้อแม่ได้ดิกกี้เอาไปกินเด้อบอกไปใส่ตู้เย็นไว้เนื้อแม่น่ะ เนื้อนะพ่อถึงเนื้อน่ะ
มันบ่เคยบ่ค่อยเมี่ยนพระเขาจะเทื่อดอก
บ่ย่านหมามันเอาไปกิน
เกิดมา เขาในนี่ตัว บ้านอันนี้เปิงบ้านอันนี้ นั่นเธอกินข้าวละบาจิกินละ เฮือนฝาฟาก เฮือนฝาฟากก็ตบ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 มันก็คุลงแล้วก็ กินต่อ
นอนหรือยังเนาะบ้านนี้ ฮัลโหล
ถ้วยก็บ่ได้ล้างจะเครือรูปเอา
อยู่ไสนอ
มันแห้งนะเอามือลูบลูบลูบแล้วละตักโลด
อยากได้น้ำแข็ง ไปขอบ้านพี่เสือก็ได้
นี่ไงบ้านพี่เสือ
มีน้ำแข็งหรือเปล่า
นี่
เปิดเอาโลด
ละลายทิ้งทั้งวันเลยกระสอบหนึ่ง40 บาทละลายทิ้งทั้งวัน
กินเลยกินทั้งคืนก็ไม่เป็นไร
ขอฟื้นขอน้ำแข็งหน่อยเด้อ
เอาเลย
ไม่เปิดฝามันออกแล้วจะเอาเข้ายังไง โอ้ยลูกโอ้พ่อแห้งเนาะ
ลืม
ฝาไม่เปิดแล้วจะยัดแต่น้ำแข็งเข้า
กินเลยเดี๋ยวมันจะเปื่อยทิ้ง
มันเปื่อยทิ้งหมดแล้ววันนี้น่ะ40 บาทไม่ได้ทำอะไรเลย อากาศมันร้อนด้วยมันละลายทิ้งหมดเลยนะ
โอ้สมพ่อเขาบ่อยาก
ไปเปิด เป็นหนังมันบ่แซ่บ
มันบ่หวาน
มันก็เป็นตาบ่หวานในดอกเดี๋ยวเบิ่ง
สมพ่อเขาบ่กินเลยเนี่ย
เนื้อมาให้สองหน่วยตัว องค์ปู่เพิ่นกินของแซ่บเบิดละเนาะมันก็เลยอันนั้น
ผมพูดถึง
องค์ปู่เพิ่นกินเบิดแล้ว
และแล้วเราก็ได้น้ำแข็งมาแล้ว
เปิดเขาไอ้แซ่บตัวที่เปิดแต่ของเปิดเขา เปิดเขาดูทำไมไม่เปิดแต่ของ
ใจมาสอนให้แม่หน่อยสิ
สอนอะไร เปิดดูตัวเองเหรอ ก็เข้าไปในคลิปแม่ แม่ดูคลิปคนอื่นเป็นแม่ก็ต้องดูคลิปเจ้าของ
เอาอันนี้เขาส่งมาให้ไหน
ที่มันเป็นรับ
โอ้ยช่วงไม้ก็อย่าเบิ่งเบิ่งของเจ้าของก่อน
ต้องดูมันไม่ได้อะไรดูให้เขาได้ แม่คำใสมีคนติดตามตั้งแต่1,400
บ่ฮอดหมื่นจักเทื่อ
ตั้งนานแล้ว จะคอมเมนต์ไม่เป็นไง สมอน คอมเมนต์ไม่เป็นไงหลังบ้าน
เขาช่องแม่อยู่
เออคอมเมนต์ดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันจะได้อันนั้น
เดี๋ยวเข้าช่องแม่ก่อน
เอาไม่ให้แม่ดูแม่จะ
ไม่จะเข้าช่องเฉยๆจะเข้าช่องแม่ก่อนเนาะแม่จะดูคลิปใหม่นะ อันนี้พอคือไลฟ์สดอยู่
อืม
แม่ก็ไม่ต้องดูแม่ก็ดูคลิปแม่ ว่ามีคนคอมเมนต์
เดี๋ยวอย่าไปข้ามนะโฆษณา
ถ้าไม่ข้ามแม่ก็เปิดอีกเครื่องหนึ่งอันนี้เครื่องทำงานไหมเครื่องไลฟ์สดไหม
ไม่ได้ไลฟ์สด
เออก็มาดู ถ้าไม่ได้ไลฟ์ก็เปิด ดูให้ตัวเองก็ได้ เออ แต่พวกคอมเมนต์ไม่มี เบาเสียงก็ได้แม่เอ้ย
พ่อน่ะไม่รู้ว่าพ่อเปิดโฆษณาเป็น
ถ้ามันมีโฆษณามันก็ขึ้นมา
อืมอันนี้ตอนแม่น่ะแม่ให้เขาเข้าให้อะ
แล้วพ่อจะไปตอนไหนนี่
แล้วก็ไปแม่
เข้าไปกับหนูเนี่ยแม่ไปตอนไหน
คือซื่อๆอยู่
ไม่ถ้าหนูไปพ่อถึงจะไปอย่างนี้หรอ
ให้แม่เจ้าละไป
เอาแล้วไปแล้วใครจะมาส่งแกให้แกนอนอยู่
ให้แล้วไปนอนอยู่พุ่นละ
เออแม่ก็ไปนอนอยู่นู่นเลยแล้วมาพร้อมกัน หนูจะได้มีเพื่อนด้วยไป
มันจั
ไปไปก็ไปไป
งบ่ได้ยินเสียง มันจังเงียบสงบ
ไปแม่จะเอาโทรศัพท์เครื่องไหนแม่ก็หยิบจะเอาสายชาร์จตรงไหนแม่ก็หยิบไป
ฮะ
แล้วหนูก็ง่วงนอนเหมือนกันหนูก็เหนื่อย
ไปไป
เออมันจังเงียบสงบ
นึ่งข้าวแล้ว
แล้วพวกหนูจะไปทำยังไงพ่อไม่ไปเอา พวกหนูจะไปเอาขึงเชือกแบบไหนเอาถาม
ถูกก็ย่อย
โอ้ยจะไปยากอะไร
ฮะ มันไม่ใช่ขาไม้นะแต่เล็กนิดเดียวเดินได้
ใช่หม้อนึ่งข้าวนึ่งอะไรเนี่ย
นะพ่
นอนเราค่อยนอน
อมันไม่ใช่ไม้นะมันเป็นปูน
ใครจะไปนึ่ง
สู้ด้วย
เดี๋ยวพาตื่นมาแต่เช้าเพราะว่าเสือจะไปนู่นอยู่ เสือจะไปตลาดนัดจะมาใส่บาตร
ค่อยข้าวค่อยอะไรเลย
ตื่นมาแต่เช้าก็ได้ แม่ไม่อยากกลับแล้วบอก นี่ก็จะลงเหมือนกันเอ้ยไม่ลงหรอก
เดี๋ยวจะไปเอาสายไฟอยู่ไหนเนาะ
หนูไม่ลงหรอก
เดี๋ยวไปเอาสายไฟก่อน
สายหนูอยู่นี่ก็มีอันสั้นๆน่ะของหนูนี่ไหนพ่อนี่ของหนู
มันไม่ถึง
มันไม่ถึงก็ไปพ่วงเอา
เออถ้างั้นก็ไม่ได้
ไม่พ่อ หนูจะเอาของหนูไปด้วย
อยากมาก็ขี่รถไฟฟ้าแหละมา
ไหนแม่นะ
เนี่ยเป็นไรไม่อยากมาก็นอนอยู่ตรงนั้นแหละ
รถไฟฟ้าใครไปไว้นู่น อยู่นู่นนะตอนนี้
เยี่ยมเด็กขี่ไป
อ๋อ รถไฟฟ้าก็อยู่นู่นตัวแม่
มาก็ช้อนให้ผีมาส่งแหละ
เฮ้ยพ่อก็บอกไปทั่วที่
ใกล้จะ
พ่อก็พูดไปทั่วที่
ใกล้จะถึงกกอกอ้ามึงเมื่อซะเด้อก็ว่าเนี่ยนี่
ไปไปไปหมอนเบื่อไป เบื่อมากเลย
<laughs>
ฝากแม่นะ
พูดมาก
แล้วของฝาก
ไม่อยากได้ยินเลย
ขี่มาขี่มามันกระโดดกอดแอวกลับเลยล่ะ <laughs>
เอาไปตำใส่
ผ่านปราสาทสองหม่องบ่
ไม่เป็นนะไอ้ลุงแล้วก็ถามเขาเขาก็บอกให้หมด มาไป
ทำไมจะลงไม่เป็นพ่อลงเป็นอยู่ไม่ใช่เหรอขึ้นไลฟ์ก็เป็นไม่ใช่เหรอลงก็เป็นขึ้นไลฟ์ก็เป็นไม่ใช่เหรอ
นะ จังแล้วลงกับดับ
หมอนไปไปไป
ไม่หนูจะเอา
เอาอะไรกันเนาะ
อันนี้ไว้เสือด้วยแล้วพ่อ
ลุงตาม สอนวิธีขึ้นให้พ่อหน่อย
ได้
ลงนั่นแหละลูกต้องสอนให้ พ่อทำไม่เป็นแบบว่าไปเปิดช่างไม่ได้อะไร
ถามได้เด้อ
นั่นแหละ ลงใหม่แล้วขึ้นใหม่เพราะว่าเสือคุย
เออเขาก็ลงไม้ขึ้นไม้ตลอดละเมื่อใดก็ได้
นั่นแหละลงเลยลุงตามสอนให้พ่อเลย
<laughs>
ครับพ่อฟื้นลงเลยไหม
ลงเลย
ลงเลยบ่
โอ้ลงโลด
ลงเลยสอนให้พ่อเลยว่าเข้าแบบนี้แบบนี้แม่จำไม่ได้สอนก็ลืมสอนก็ลืม
มา
อ่า
สอนก็ลืม
กดนี่ครับ
ไปหมอน
ลง
โอ้
ทำอะไรอยู่หมอน
กากบาทเนี่ย
หนูจะเอานี่ไป
อืม
แน่ใจหรือไม่คุณต้องการหยุดการ
คืนเขา
stream แล้วก็
ตกลง
เอาอะไร
ตกลงเลยหยุด
เสือให้เอาไปส่งที่กระท่อม
แล้วก็เสร็จ
ครับ